เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยชื่นชอบคริสเตียโน โรนัลโด ประโยคสุดช็อกนี้ทำให้โซเชียลเน็ตเวิร์กของไทยระเบิดราวกับภูเขาไฟ ผลสำรวจล่าสุดแสดงให้เห็นว่าคนไทย เก้า ใน สิบ คน เมื่อถูกถามว่าคุณชื่นชอบนักเตะคนไหนมากที่สุด ทุกคนตอบด้วยคำสั้นๆสองคำ โรนัลโด ไม่ใช่เมสซี่ ไม่ใช่ Neymar ไม่ใช่เอ็มบัปเป้ แต่เป็นคริสเตียโน โรนัลโด ชายผู้สวมเสื้อหมายเลข เจ็ด ในตำนาน นักข่าวกีฬาชาวไทยคนหนึ่งอุทานว่าความรักที่คนไทยมีต่อโรนัลโดไม่ใช่แฟนฟุตบอล แต่เป็นความเชื่อ ในกรุงเทพเพราะมีคนสักรูปโรนัลโดไว้บนแขนที่เชียงใหม่ ร้านกาแฟแห่งหนึ่งได้เปิดมุม CR7 ซึ่งทุกผนังเต็มไปด้วยรูปของเขาที่ภูเก็ต คนขายลอตเตอรี่คนหนึ่งกล่าวว่า ผมแค่อยากเห็นโรนัลโดเล่นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ และที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น เมื่อโรนัลโดเดินทางมาทัวร์เอเชีย กรุงเทพเมืองหลวงแทบจะเป็นอัมพาต แฟนๆแห่กันมาตามท้องถนนตะโกนซิ่ววัววัวราวกับต้อนรับราชากลับสู่บัลลังก์บน TikTok Hashtag CR7Thailand มียอดวิวทะลุ ห้าร้อย ล้านครั้ง และมีวิดีโอนับพันที่แฟนๆ ชาวไทยร้องไห้ สะอึกสะอื้นเมื่อโรนัลโดก้าวลงสนามกลายเป็นไวรัล ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า ในประเทศไทยโรนัลโดไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์กีฬา เขาเป็นแบบอย่างของความพยายาม วินัย และความเชื่อมั่นในการคว้าชัยชนะ ลืมเมสซี่ไปได้เลย เพราะในประเทศไทยมีเพียงคริสเตียโน โรนัลโดเท่านั้น